อ่าวันนี้เรามีเพื่อนใหม่ มายังไงเนี่ย เรากลับมาถึงบ้านอ่ะ เราก็เจอเลย นิ่งด้วยนะ เขายังไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย เรารู้แหละว่าหลบฝนน่ะ เพราะตอนนี้ฝนตก อ่ะ ถ้างั้นจะไม่รบกวนนะ นอนพักผ่อนตามสบาย นะ อืม นิ่งอ่ะ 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 โอเค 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 ตามสบายนะ ไม่รบกวนนะ ถ้าจะไปก็ ก็ ก็บอกกันนะ โอเค บ๊ายบาย